ใครอยากดูแบ็คเขา
อลิสมันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่พยับเลย
หาว่านานเลยเนี่ย ไม่โผล่เลยนะ
คิดฮอด
คิดถึงมากพี่กี้อ่ะ
ทำไมจะตามออกเกตเมื่อไหร่
โอ้โหที่มันวิ่งหนี
เป็น พี่มีลอง ลองส่องตรงธงแดงๆนะพี่เห็นวิ่งอยู่นะ ฝั่งขวานะฝั่งขวานะ ตรงตู้ไปรษณีย์อ่ะ
หลังเสาหลังเสา
อ่าอ่า
วิ่งไปวิ่งมา
เห็นว่าพี่เนี่ยมันมันมันหลบซับ มีอาวุธเปล่า เนี่ยมันวิ่งเข้ามาน่ะ
ถือธงแสดงมา
วิ่งวิ่งเข้ามาขวาน่ะ
วิ่งไปวิ่งมายิงเลยจับได้
ต้นไม้บัง
เนี่ยตรงธงแดงๆอ่ะใส่หมวกสีขาวเปล่า
ธงแดงเลย
น่ะทางขวามือติดตู้ไปรษณีย์ตรงระยะมันที่บังไง จะนอนธงแดงที่มีตัว น่ะน่ะน่ะ
แลนมันแลนลงมาแต่ทาง
แป๊บแป๊บแป๊บที่ต้นไม้เนี่ยต้นนั่นน่ะ ตรงทุ่งแดงๆอ่ะมองไป
แสบ
ว่าหายไปไหนอ่ะ